บันทึกในโทรศัพท์เลยครับ
อยู่เทพยกมาเบนโอ้โห หนึ่ง
ยาวยาว
เสียครับติด โอ้โหเทพเสิร์ฟดีจัดนี่ โรยมาพี่น็อตทำไงหยอด อืมติดแต่
รอดอย่างนี้ไม่น่ารอดอะเบส
โอ้โหเปิดหลังเท้าให้สวยพี่โอ เบนเตะฝาครับตรงนี้โอ้โหอุตส่าห์เกี่ยวสามต่อสาม พี่เทพปั้นแต่งเสิร์ฟไปตรงนี้พี่ยัดเปิดสวยๆ เฮ้ย โอ้ยกมาเบนยาวโอ้ยติด เฮ้ย ห้าต่อสี่ โอลอยมาเบนทำไง ติดบล็อกครับโอ้โหบล็อกดีครับอาร์ต เทพเสือไป ออกครับ เอา ยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ยโหติดหัว อยู่โยยกมา เบนไก่ โอ้โห สูสีหนีตาย อาร์ตลอยมาพี่น็อตทำไงต้องหยอดแล้วตรงเนี้ยเอ้ยไม่หยอดเว้ย
โรยเข้ามาโรยเข้ามา
ลอยมาเบน ดื้อ เจปันน็อตยังอยู่ อาร์ตยกมาพี่น็อตโอ้โห ชัดออกครับ เฮ้ยเต็มบล็อก เอา ตรงสายยังอยู่โอลอยมาเบนตีหัว โอ้ เฮ้ย โรยเข้ามาได้ครับปีน็อตเตะลูกยอดตรงนี้โอ้ไม่ข้ามครับ อืม เฮ้ย ยังอยู่โอ้โหเล่นครับไม่โดนครับ สี่สิบสองครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โห ตะเข่าเน้นๆ ของขายเบนแล้ว โอ้โหเสิร์ฟดีจัดครับ
ไหลใส่หัวเลย ดีไป
อู้
คนเดียว สวยงาม
อยู่ครับทำไงครับโอ้โหติดแง่ง เบนลอยขึ้นมาโอ้โห เสิร์ฟไปกันเน็ต
คนเดียวแล้วโรยเข้ามาใส่
เกมโอ้โหเซตที่หนึ่งครับ
ตรงนี้ถ้าไม่เตะแล้วมึงไอ้พวกนี้ด่ายับ
เดี๋ยวไม่ข้าม